มื้อนี้ก็มาส่งมอบส่งความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องเฮาคือเก่าล่ะจ้า บรรยากาศกำลังดีจ้าก็เลยพามาย่างเลาะเลี้ยงควายคือเก่าจ้า ตามวิถีไทบ้านชีวิตไทบ้านเฮาเนาะจ้าชีวิตบ้านนอกคอกนาเฮาก็สิวนเวียนอยู่จั่งซี้ล่ะจ้าเสร็จจากงานนา แล้วก็เอาข้าวขึ้นบ้านขึ้นเล้าขึ้นแคแล้วก็ลงตัดอ้อยตัดแอ้ไปจ้าผู้ใดมีอ้อยก็ไปตัดอ้อยผู้ใดมีมันก็ไปกู้มันเด้ผู้ใดมีควายก็เลี้ยงควายอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า ชีวิตคนเฮามันก็สู้ต่างกันเนาะจ้ามีภาระหน้าที่ต่างกันไปแต่ความอดทนความขยันมุ่งมั่น นั่นล่ะจ้าจั่งค่อยสิประสบความสำเร็จมื้อนี้เมื่อยได้คร้านได้ ท้อได้แต่อย่าถอยเด้อจ้าถอยบ่ได้ ชีวิตคนเฮามันต้อง ดำรงต่อไปจ้า มื้อนี้อุ้ยก็มาส่งกำลังแรงใจให้ทุกคน ผ่านช่องน้อยๆของช่องฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้า พุ่นน่ะโอ้ยใหญ่เพิ่นน่ะทับทิมก็มาสะออนน้องพุดตาลนำกันเด้ สะออนน้องเป็นเป็นจ้านี่ จักหน่อยอีกจักอาทิตย์หนึ่งเพิ่นคือสิแล่นดีดดองดองห่าวเล่นนำใหญ่ได้อยู่ดอกอันพุดตาลน้อยนั่น มื้อนี้พุดตาลก็ได้สามมื้อแล้วเด้จ้า ส่วนทับทิมก็ได้ยี่สิบแปดมื้อแล้ว อีกสองมื้อก็สิพอเดือนแล้ว ดื้อคักจ้านี่ดื้อแต่ว่ายอมรับเลยจ้าว่าเนื้อหนังมังสาเพิ่นเนี่ยอู้ยสุดยอดจ้าลูกสาวปาปังนี่ กับแม่พลอยมณีนี่จ้า นี่ล่ะเพิ่นเพิ่นจั่งค่อยเลือกทับอัน พันธุกรรมเรากอดีๆเนาะจ้า เพราะว่าก็ได้มาเสริมสร้างจั่งซี้ล่ะให้ ให้ลูกได้โตใหญ่พัฒนากันไปจ้า โอ้ยเนาะมาเป็นตาซังแท้เนาะ สาวน้อยทับทิมเนี่ย เล่นหยอกกับน้องอยู่ไกลๆพุ่น นี่ก็คือแต่ละโตจ้า กินหญ้ากินเฟียงไปแบบมีความสุขควายกินอิ่มนอนหลับคนเลี้ยงก็มีความสุขเด้จ้า คันควายจ่อย เลี้ยงไปบ่อ้วนบ่พีก็โอ้ยคิดนำบัดนี้ คิดนำควายที่เราเลี้ยงเด้ย้านเขาอั่น จ่อยย้านมีพยาธิย้านมีอันนั้นอันนี้ก็คือต่างๆนานาล่ะจ้ะ เป็นทุกข์แต่ว่าคันมีให้กินแล้วเราก็ดูแลให้ดีถ่ายพยาธิทุกปี สำหรับควายที่บ่ได้ตั้งท้องเด้อจ้ะ เป็นการบำรุงให้เขาพร้อมจ้ะถ่ายพยาธินี่ เป็นผลดีแก่วัวและควายเราอีหลีเด้อจ้ะมันจะได้อ้วนได้พีจ้ะ
มาจ้าเดี๋ยวอุ้ยพาไปเบิ่งใกล้ๆแต่ละตัวจ้า ไปเบิ่งออมสินก่อนกันเลย
แม่ออมสินกินเฟียงอย่างแซ่บเลยพูดน่ะกินเฟียงคำใหญ่ให้ออมสินเอ้ย อุ้มบุญกับบ่ใช่ย่อยเด้พูดน่ะ ท้องบักใหญ่หนึ่ง กินเฟียงกินลูกเขา นั่นคือน้องคำแพงจ้าป่วนที่สุดในคอก ส่วนนี่ก็คือสาวน้อยน้องพุดตาน จ้าเอ มา มาหาแม่อุ้ยเร็ว เฮ้ยถุงขาเพิ่นน่ะขาวดีขนาดเพิ่นน่ะ ลูกสาวของแม่คำล่า ได้ พุดตานน้อย อีกสามตัวอยู่มุมพุ่นจ้า คำแพงบ่ได้ล่ามจ้ามื้อนี้ให้ปล่อยเล็มหญ้า อ่อนอัวอยู่กับอุ้มบุญนั่นละ อู้ยลมหนาวว้อยๆคักจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ ฟังเสียงลมโลด ลมแฮงอีหลีจ้า ส่วนนี่ก็ผู้บ่าวน้อยวันดี ได้ปีห้าเดือนแล้วจ้านี่วันดี หนึ่งปีห้าเดือนแล้ว ตัวน้อยๆหนึ่งพี่น้องบ่ใหญ่ดอก เพราะว่าพ่อกับแม่กับบ่ตัวใหญ่ มันดีกับเป็นลูกของอัน เจ้าพุนทรัพย์พุนทรัพย์กับเป็นควายลูกคอกของอุ้ยนี่ล่ะ ขาดบ่ได้ก็คือตัวตึงเจ้าของคอก ลูกสาวป๋าปัง น้องทับทิม ทับทิม ทับทิมเอ้ย กับแม่พลอยมณีจ้ะ พลอยมณีนี่ก็ให้ลูกตัวที่สองคือน้องทับทิมนี่ล่ะ สาวน้อยตัวตึงของคอกจ้ะนี่ ขี้เล่น ขี้เล่นมาก ทับทิมจ๋า ทับทิม ดื้อคักเด้อจ้านี่ มักกล้องพร้อมเด้บ่ธรรมดาเด้นี่ เนื้อหนังคักความใหญ่หนาสูงจ้านี่ กินหญ้าก็เก่ง ดื้อก็ดื้อ จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้กะ สิได้ลาพี่น้องไปก่อน เดี๋ยวมื้อใหม่มื้อหน้าก็สิพามาย่างเลี้ยงควายจั่งซี้คือเก่าล่ะจ้า นี่ก็ขอขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามา กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ บ่ว่าจะเป็นคอมเมนต์หรือขอความทักทายกันเข้ามาเนาะจ้า สร้างกำลังแรงใจแล้วก็ความอบอุ่นให้กับช่องน้อยๆจังช่องของอุ้ยกะฮักเด้ออีสาน ชาแนล ได้เป็นอย่างดีเลยจ้าพี่น้องจ้า ถ้าขาดพี่น้องก็ คือสิบ่มีมื้อนี้จ้า คือสิบ่มีช่องฮักเด้ออีสาน ชาแนล ได้ กะพี่น้องเนาะจ้าที่เข้ามาเบิ่งมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ก็เลย มีกำลังใจหลายจ้า สู้ กับปัญหาสู้อย่าง ก็เลยมีมื้อนี้จ้า มื้อนี้ก็ ลาไปก่อนจ้า ขอบคุณจ้าที่เข้ามารับชมกันจ้ากับบรรยากาศบ้านๆทุ่งไร่ทุ่งนาของเฮาจ้า